สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะกลับมาเจอกับพีช Wonderpeach กันอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้ทุกคนพีชจะมาทำ challenge ค่ะ เป็น challenge การมาส์กหน้า เพราะว่าเราเพิ่งได้มาส์กตัวใหม่มานะคะ จาก Herbalife Nutrition อันนี้เนี่ยเป็นมาส์กที่เน้นเรื่องของโภชนาการผิว เหมือนกับว่าร่างกายของเราก็มีโภชนาการคน เหมือนกับว่าร่างกายของเราอ่ะก็มีโภชนาการใช่ไหมกินอาหารให้ครบห้าหมู่วิตามินต่างๆนะคะ ผิวก็เช่นกัน ตัวนี้เนี่ยก็เลียนแบบโภชนาการของร่างกายเรานะคะ มาปรับเป็นโภชนาการของผิว ซึ่งเราจะทดลองมาส์กนี้นะคะ ทั้งหมด เจ็ด วันติดต่อกันเลย อันนี้จะเริ่มเป็นวันแรก และการทดลองอันนี้มันไม่ได้แบบว่าธรรมดาไก่กาละเล่ทุกคน มันเป็นการทดลองโดยเราจะมีเครื่องตรวจวัดผิวด้วยนะคะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการวัดค่าต่างๆของผิว อันนี้เราจะเริ่มจากผิวปกติของพีชที่ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยไม่ได้ลงครีมบำรุงอะไรเลย แล้วก็จะ test อันนี้ไปก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง และหลังจากมาส์กหน้าครบทั้ง เจ็ด วันนะคะ เดี๋ยวมาเช็คผิวกันต่อว่าเป็นยังไงนะคะ เราต้องเช็คจุดเดียวด้วยนะคุณคน เพราะว่าหน้าของเราเนี่ยบางจุดมันก็อาจจะแบบว่ามีความแห้งความฉ่ำไม่เท่ากันนะคะ พีชจะเลือกอ่ะเป็นแก้มด้านนี้แล้วกัน รู้สึกว่ามันแน่นดี แล้วก็น่าจะ absorb ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆได้ดีนะคะ จะเป็นช่วงนี้ อืม ค่าที่ได้ของเรานะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะอธิบายว่าแต่ละค่านั้นมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าหลังจากนี้จะได้เป็นเท่าไหร่นะคะ และนี่นะคะก็คือตัวมาร์คทั้ง สาม สูตรของเขานะคะ ที่เราจะใช้ทั้งหมด เจ็ด วันเดี๋ยวพีก็จะสลับไปนะทุกคน สูตรแรกนะคะ วันนี้จะใช้มาร์คเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเป็นสูตรมอยเจอไรเซอร์มีวิตามิน สิบสอง ชนิดเลย แล้วก็มีเกลือจากเกาะเจจู ว่านหางจระเข้สารสกัดจากข้าวจากเกาะเจจูนะคะ รวมถึง Vita Hydrate Complex นะคะ ซึ่งเป็นสูตรลิขสิทธิ์เฉพาะที่มาจากการผสมผสานของ Triple Hyaluronic Acid Avocado Peptide และ Centella Asiatica นะคะตอบโจทย์คนผิวธรรมดาผิวแห้งแล้วก็ผิวที่ขาดความชุ่มชื้นค่ะ แผ่นมาร์กอันนี้นะคะ พอดีหน้าพีชมากเหมือนแบบเฮ้ยตัดมาเพื่อหน้าเราเลย อันนี้รู้สึกโอเคมาก เพราะบางทีมาสก็จะใหญ่เกินไปเล็กเกินไปไม่พอดีรูปหน้านะคะ อันนี้นะคะถ้าใครทรงหน้าแบบพีชเนี่ยต้องชอบแน่นอนนะ แล้วก็แผ่นมาสนี่ให้เซรั่มมาแบบจุกๆเลยทุกคน ทาเผื่อคอมาได้เลย สูตร Brightening นะคะ สูตรนี้ก็จะเน้นเรื่องของความกระจ่างใส ก็มีวิตามินทั้ง สิบสอง ชนิด เกลือจากเกาะเจจู ว่านหางจระเข้ และสารสกัดจากข้าวจากเกาะเจจูด้วย รวมถึง Vita Glow Complex นะคะ ซึ่งเป็นสูตรลิขสิทธิ์เฉพาะที่มาจากการผสมผสานของ niacinamide อะดีโนซีน และ Pearl Rose รวมถึงโอมิจาเปปไทด์นะคะ ความเก๋ของมาส์กตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเส้นใยยูคาลิปตัสค่ะ ช่วยในการกักเก็บวิตามินไว้เน้นๆเลยค่ะ สำหรับมาส์กที่ช่วยในการยกกระชับนะคะ ตัวนี้คือ Firming ค่ะ มีทั้งวิตามิน สิบสอง ชนิด เกลือจากเกาะเจจู ว่านหางจระเข้ สารสกัดจากข้าวจากเกาะเจจู รวมถึง Vita Lift Complex นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสูตรลิขสิทธิ์เฉพาะเช่นกันนะคะ มีทั้งตัว niacinamide อะดีโนซีน lutein seed extract แล้วก็ Black Ginseng Extract Complex นะคะ ที่ช่วยให้ผิวเนี่ยดูกระชับ แล้วก็ได้รับการบำรุงจัดเต็มค่ะ วันที่สี่นะคะ กลับมาใช้สูตร Firming อีกรอบค่ะ เพราะว่าวันนี้อยากได้ผิวที่แบบดูแน่นแล้วก็กระชับขึ้นนะคะ วันที่ห้าจัดไปกับสูตร Moisturizing ค่ะ เติมความชุ่มชื้นกันแบบรัวๆเลยค่ะทุกคน ปิดท้ายวันที่หกและวันที่เจ็ดนะคะ พี่จะใช้สูตร Brightening ติดต่อกันสองวันเลยให้ผิวดูกระจ่างใสแล้วก็เคลียร์ขึ้นนะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็รีบกลับมาเช็คหน้าเลย เพราะว่าวันนี้ครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ ที่พีทลองมาสก์ของ Herbalife Nutrition ตัวนี้นะคะ เราลองทั้งหมด สาม สูตร เจ็ด วันสลับกันนะคะ แล้วก็ซับหน้าก่อนเลยอย่างแรก โอ้ย ผิวก็คือแบบว่าฉ่ำใสเด้งขึ้นมาก รู้สึกแบบผิวมันดีขึ้นจริงๆนะทุกคน มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ มันไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนผิวเราหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ว่ามันจะค่อยๆซ่อมผิวนะคะ ค่อยๆฟื้นฟูผิวแล้วก็ค่อยๆให้ความชุ่มชื้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบด้วยเจ้าเครื่องนี้กัน เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็เทสไปแล้วนะคะว่าผิวเราเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพี่จะขึ้นผลครั้งที่แล้วให้แล้วก็เทียบกับผลครั้งนี้นะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง ตะดานแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ใช้แค่คอนซีลเลอร์แล้วก็แป้งผสมรองพื้นนิดนึง แล้วก็ปัดคิ้ว ปัดมาสคาร่า ปัดแก้ม ทาปากอะไรเล็กๆน้อยๆ เสร็จเรียบร้อย สวยง่ายไวมาก คือรู้สึกเลยว่าเวลาเราแต่งหน้าตอนนี้คือผิวมันดีขึ้นมากๆเลยนะคะ มันมีความฉ่ำความแน่น แล้วก็ความเนียนความเนียนแล้วหน้าก็ใสขึ้นโดยที่เราแบบไม่ต้องปกปิดอะไรมากมายนะ หลังจากลองใช้ตัว Herbalife Nutrition Vitamin Mask อันนี้มาแล้วนะคะ พีชชอบมาก คือมาสเขาไม่ได้ทำแบบแค่แบบเป็นมาสอะทุกคนนึกออกไหมอย่างตัวที่เป็น Moisturizer อย่างเงี้ยค่ะ ให้ความชุ่มชื้นก็คือจัดเต็มเลยแบบโอ้โหเซรั่มฉ่ำมากแน่นมาก แล้วก็ตัวที่เป็น Brightening เนี่ย อันนี้คือมาสเรารู้สึกได้เลยว่าหลังจากมาสเสร็จอะผิวมันดูใสขึ้นจริงๆแบบ ขึ้นทันทีเลยอะไรเงี้ยเราว่าเหมาะสำหรับใครที่ต้องการเตรียมผิวนะคะเพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นได้ด้วยแล้วก็ให้เรื่องของความกระจ่างใสได้ด้วยแล้วก็มีตัว firming อันนี้ชอบที่สุดเลยเพราะว่านางเป็นแผ่นมาสก์ที่ตั้งใจทำมาเพื่อจะแบบมาสก์ได้มาถึงคอแล้วตัวแผ่นมาสก์ก็จะเป็นคนละ texture กันกับตัวชุ่มชื้นแล้วก็ bright ใช่ไหมคะคือมันจะเป็นแผ่นมาสก์ที่มีความแน่นความกระชับแล้วก็ความแบบเหมือนความตึงขึ้นหลังจากเรามาสก์เสร็จแล้วพี่ก็แนะนำว่าลองนวดแบบเขาเรียกนะนวด drain น้ำเหลืองหรือนวดแบบว่ายกกระชับอีกนิดนึงอ่ะช่วยได้เยอะมากเลยนะคะจริงๆการมาสก์หน้าอะไรเงี้ยเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้เองที่บ้านใครที่แบบว่าขี้เกียจไปคลินิกหรือช่วงนี้ก็ยังแบบไม่ค่อยอยากออกไปไหนอยากจะแบบดูแลตัวเองที่บ้านอย่างเงี้ยก็ลองมาสก์หน้าแบบจัดเต็มดูนะทุกคนมาสก์รัวๆไปเลยเจ็ดวันผิวปังขึ้นมากๆอย่างตัวเครื่อง test อันนี้ถามว่าพีชเชื่อไหมพีชเชื่อกึ่งหนึ่งไม่เชื่อกึ่งหนึ่งอะเพราะว่าด้วยความที่มันไม่ได้เป็นแบบเครื่องที่จริงจังนะคะแต่ว่าพอก็จะพอวัดได้ประมาณหนึ่งแหละอันนี้เราก็ให้เครดิตตรงการวัดนิดหน่อยนะคะแต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราชอบผลหลังจากที่เราได้ใช้เองได้ลองใช้แบบจริงจังแล้วก็ได้ลองวัดผลดูผลจากการที่แบบเราอยู่กับหน้าตัวเองทุกวันอะไรเงี้ยเรารู้สึก happy ขึ้นมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจมาสก์ของ Herbalife Nutrition Vitamin Mask อันนี้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่สมาชิก Herbalife ทั่วประเทศเลยนะคะหรือสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ herbalife dot co dot th นะคะก็เดี๋ยวพี่ใส่รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมไว้ด้านล่างเลยเนาะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการมามาร์กหน้า REVIEW วันนี้นะคะก็ happy มากๆชอบมากจริงๆพี่ชอบการแบบให้เราได้ลองแล้วก็ได้ดูแลตัวเองคือมันเป็นการทำอะไรที่จริงจังแล้วเราก็ตั้งใจทำมากแล้วผลที่ได้ก็คือผิวดีขึ้นมากๆเลยนะคะวันนี้พีชก็ขอตัวลาทุกคนไปแล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย